สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นปีแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนำเสนอรายการบอกเล่า เก้าสิบเราจะขึ้นปีที่สองแล้วนะ
เทปเทปเทปแรกเนาะ ครับปีที่สองเป็นอันนี้เป็นเทปแรกเนาะ
นะครับเป็นเทปแรกนะครับของปีนี้ครับก็ก่อนอื่นผมดร.โรจนศักดิ์แสงทัศวิไลเลขาธิการสมาคมวันนี้กลับมารายงานตัวเช่นเดิมครับ
ครับผมดรชยันต์พิสิฐสมานสวนนายกสมาคมกลับมารายงานตัวครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็คงต้องมาคุยกันก่อนว่าบอกเล่า เก้าสิบ เราที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกว่าหลายๆอย่างนะครับปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาแล้วก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่ท่านนายก
ครับ
แพงไปหมด
ใช่ ไอไอตัวใหม่จะตัวใหม่มานี่ก็ทำให้มันอลเวงพอสมควรนะอาจารย์โรจน์
ครับผมโอ้ my god แล้วล่ะผมว่าไม่โอ้ my โอ้ my god แล้วโอ้
โอ้ไม่ก่อนนะเออไม่ไม่รู้จะเรียกไงแล้ว
my god แล้วตอนนี้เป็นโอ้
เอ๊ะมัน
my god แล้ว
มันตัวที่สี่ไหมครับ
ตอนนี้มันก็อย่างว่ามันเริ่มมี
แล้วมันมีอะไรอีกมาตัวหนึ่งเห็นว่า
อะไรอย่างมาถูกไหมหลายๆพันเลยนะแล้วก็ตอนนี้เองต้องยอมรับว่าทางหน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขพยายามเร่งรีบให้มีการฉีดวัคซีนเข็มสามเข็มสี่
ครับ ครับ ครับ
นะเข็มสามนี่ก็อีกหลายแสนคนเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็อย่างที่บอกว่าปีใหม่มานี่รู้สึกเกิดเปิดศักราชมาตอนนี้มีอะไรที่สับสนน้ำมันก็แพงไข่แพงไก่แพงหมูแพง
ครับโอ้โหเห็น
มีอย่างเดียวที่ยังไม่แพงค่าตัว
ค่าตัว <laughs> เหมือนเดิม
<laughs> นะแล้วมัน
ทำทำงานฟรีเหมือนเดิมฮะให้สมาคมฮะ
ใช่ นะก็วันนี้รายการบอกเล่าเก้าสิบก็มีเรื่องนำเสนอเหมือนกันนะครับเรื่องสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยสดๆร้อนๆเลยครับเรื่องของกลโกงสินเชื่อออนไลน์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนั้นนายกสมาคมผมท่านดร.ชัยวิสิทธิ์
เราเราทำงานเชิงสืบสวน
ท่านท่านท่านลงลึกเลยฮะคือยอมเจ็บตัว
ครับยอมเชิงสืบสวนสอบสวนดูว่ามันมันจริงไหม
มันจริงหรือไม่จริง
เพื่อตีแผ่ให้ให้พ่อแม่ประชาชนรับรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนรับรู้ฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะ
เอาความเป็นมาก่อนยังไงท่านนายกเชิญเลย
ครับ เนื่องเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
ทุกคนต้องวิ่ง
ทุกคนก็ต้องวิ่งต้องการหาเงินต้องการนู่นนี่เลยเกิดแอปพลิเคชันการปลอมหรือหลอกลวงต่างๆมากมายครับซึ่งร้องเรียนมาเข้าที่สมาคมเนี่ยร้องเรียนมาที่นี่โทรมานะทั้งสายทั้งสายผมทั้งสายรองนายกทั้งสายท่านเลขาเนี่ย
คือ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าพอปัญหาเรื่องของเงินขาดสภาพคล่อง
เยอะแยะมาก ครับ
นักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รู้จะไปกู้เงินที่ไหน
ครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งธนาคารก็ไม่ได้ปล่อยง่ายๆถูกไหม
ครับทีนี้ ครับทีนี้มันก็เกิดเนี่ยแหละครับเกิดเกิดแอปปลอมเนี่ย
ก็มี มีมีบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็รู้จักเขาเรียกเอาช่องว่างของ
ครับมีมีเยอะครับ
ของทางเทคนิคถูกไหม
มีเป็นยี่สิบสามสิบแอปพลิเคชันในการชวนคนกู้เงิน
ใช่ไหม อ่า
หรือการลงทุนต่างๆนาเมื่อมีคนมาร้องเรียนเราเยอะๆเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะสืบให้รู้ความจริงผมก็เลยคุยกับทีมงานสมาคมว่า
อืม ใช่
เราต้องลองสมัครเองให้รู้ว่ามันมันถึงจะรู้ข้อเท็จจริงว่ามันโกงจริงไหมแล้วเราก็ไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อเราจะมาออกข่าวเนี่ยเราจะได้ปลอดภัยด้วย
เราถึงจะรู้ข้อเท็จจริง ใช่ อ่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟ้องกลับอ่าขึ้นที่หน้าจอเลย
ครับ อันนั้นครับขึ้นที่หน้าจอที่หน้าจอนะฮะก็มีผู้ร้องเรียนส่งแอปนี้ให้ผมนะชื่อว่า
ท่านนายก ฮาฮิ
นะขึ้นขึ้นที่หน้าจอนะห้าห้าให้ครับ
อ่าฮ่าให้อ๋อเนี่ย
ครับครับบอกว่าพอเราทักไปก็สวัสดีเรามาก่อนเลยครับบริษัทสวัสดีครับบริษัทห้าให้จำกัดสินเชื่อออนไลน์ถูกกฎหมายดิฉันนางสาวสุขนุชคำมั่นยินดีให้บริการเลยนะฮะ
อืม
บอกถ้าลูกค้าสนใจกดไปตามนี้ครับผมก็กดไปฮะลองกดดูนั่งนั่งทีมงานนะ
ซึ่งซึ่งในไลน์ขึ้นตรงหน้าจอนะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมฮะดูแล้วน่าเชื่อถือนะท่านนายก
ครับ ครับ ครับน่าเชื่อถือครับ
ถูกไหม
แล้วก็พอพอกรอกทะเบียนลงทะเบียนเสร็จนะไปไปไปหน้าที่สองฮะ
อ่า อ่าภาพต่อไปครับอ่าหน้าที่สองอ่าให้เนี่ยนะ
ฮะ ครับมัน กับพาให้เนี่ยมันก็จะบอกว่าส่งไปที่ฝ่ายเจ้าที่การเงินนะจากคนแรกนะส่งลูกไปที่เจ้าที่การเงินแอดมินคนแรกนะฮะ
อ่า ครับ อ่าฮ่าให้บอกเลยอ่า
ครับอ่าจะมาบอกว่าสวัสดีครับนายเกียรติศักดิ์เรืองทองหลางเจ้าที่ฝ่ายการเงินยินดีให้บริการขอทราบชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่ลงทะเบียนไว้กับทางบริษัทห้าให้
นิดนึง
ครับ
ได้เช็คดูยังไงชื่อที่มีตัวตนนะ
เอ่อตอนตอนที่เราทำการรวงเราก็ไม่ได้เช็คไม่ทันหรอกครับ
อ๋อโอเค
เพราะเราไม่รู้ฮะ
อ่าอ่าห้าให้ต่อห้าห้าให้
อ่าแล้วก็ ครับ ก็พูดโน่นพูดนี่ซักถามเพื่อสร้างความเชื่อถือเราติดแบล็คลิสต์ไหมเราเคยสมัครอะไรไหมต่างๆนานาครับ
ท่านไม่บอกว่าผมมากินแบ็คเป็นลังไม่ได้กินแบ็คเป็นลิตร
<laughs> ผลสุดท้ายเขาก็จะขอเอกสารสำคัญจากเราคือสำเนาประชาชนหน้าหลังสำเนาทะเบียนบ้านจากเรานะฮะซึ่งซึ่งก็จะมีขึ้นขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับ
ซึ่งท่านนายกสมาคมส่งหมดจัดไป
ไม่เมื่อเราอยากรู้ความจริงผมจัดของผมเองอ่าผมก็จัดเลยผมก็
อ่าจัดไป อ่าภาพต่อไป
ถ้าเกิดความเสียหายผมจัดการเอง
อ่าจัดไปละ
ครับมันก็ถามโน่นถามนี่เยอะแยะฮะสุดท้าย
อ่าให้บอกว่า
อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่มันจะขึ้นอ่าส่งบัญชีมาให้มันจะขึ้นขึ้นชื่อบริษัทดูดูภาพสไลด์ดูตรง
เอาขอภาพสไลด์
ตรงเป็นชื่อบริษัทอ่านี่ฮะนี่ฮะ
บริษัทอ่าอ่าห้าห้าให้เลยนะ
นี่ครับ บริษัทท่าให้เนี่ยได้รับเขาเรียกว่าได้รับการอนุมัติเงินจากกระทรวงการคลัง
จริงไหม
อันนี้จริงไม่จริงอะแต่มันส่งมาให้ดูครับตอนนี้ครับตอนนี้เราทำการตรวจสอบแล้วเพื่อสร้างความน่าถือว่าเป็นฝ่ายพัฒนาเมืองด้วยนะ
จากการตรวจสอบเดี๋ยวเราก็รู้เราไปร้องแล้วนี่ อืม
มีเงินพัฒนาเมืองได้รับอนุมัติจากกระทรวงการคลังมีชื่อมีอะไรครบครบทุกอย่างนะ
อ่า
ก็จะมีนี่ฮะเอ่อเขาบอกว่าเลขที่ใบอนุญาตมันทำความน่าเชื่อถือนะฮะ
อ่า
เลขที่แปดสิบแปดทับเอ่อแปดเอ่อศูนย์แปดเอ่อแปดแปดห้าทับสองห้าหกสามเนี่ยคู่ศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังหนังสือรับรองฉบับนี้เพื่อให้แสดงว่าบริษัทห้าให้แคทจำกัดได้ขึ้นทะเบียนเป็นที่ปรึกษาประเภทนิติบุคคลหมายเลขสามสองแปดระดับหนึ่งสาขาพัฒนาการเมืองสถานสถานพัฒนาเมืองฮะเพื่อสั่งความน่าเชื่อถือให้ไว้ที่สมาคมก็มีเรียบร้อยผมคิดว่าของปลอม
ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางสมาคมเราก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันตำรวจก็ต้องตรวจสอบเอาต่อไปฮะ
ครับผม ครับ ทีนี้อยากให้รู้กลโกงของมันนะครับไอ้พวกนี้
ให้ ทำยังไงบ้างครับท่านนายก
กลโกงมันต่อไปคืออะไรไอ้เกียรติศักดิ์เนี่ยฮะ
อ่า
ไอ้แสบเนี่ย
ฝ่ายการเงินของเขาเนี่ยการเงินของห้าให้
ครับไอ้ฝ่ายการเงินเนี่ยไอ้เกียรติศักดิ์เรืองทองหลางเนี่ยห้าให้เนี่ยก็โทรมาอย่างงู้นอย่างนี้ครับโทรมาบอกว่าขอส่งข้อมูลตรวจสอบข้อมูลเราอ่ะพอตรวจสอบข้อมูลแล้วคุณอนุมัติทางโน้นมาให้ยอดเงินทั้งที่เรายังไม่รู้นะมันให้ยอดเงินคุณอนุมัติสี่หมื่นนะ
อ่า
อ่าแล้วก็เอ้ยมันมาได้ไงกูยังไม่ได้ถามยอดเลยไม่เป็นไรเล่นตามน้ำ
อืม
ครับแล้วก็ถามว่าอ่าแล้วรายละเอียดผ่อนยังไงเขาก็ส่งอย่างงู้นอย่างนี้ให้เราดูครับ
อืม
ผลสุดท้ายก็บอกว่าให้กู้ยี่สิบสี่เดือนนะให้กู้ยี่สิบสี่เดือนจะส่งส่งส่ง เงินสี่หมื่นมาให้เราดูว่ายี่สิบสี่เดือนส่งกลับเดือนละพันหกร้อยกว่าบาทนะคุณโอเคให้เรากดหนึ่งเราก็ตามไปกดกดนะ
อืม
พออนุมัติเสร็จแล้วเราก็เราก็รู้อยู่แล้วอะไรมันจะง่ายขนาดนี้
ก็ห้าห้าให้หาห้าห้าให้
ครับอ่ามัน้ก็ครับอ่ามันก็แจ้งอย่างงู้นอย่างนี้มาตึ๊ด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 
อืม
อ่าเอ่อว่าเราต้องชำระเงินอะไรทำธุรกรรมต่างๆมากมาย
อ่าจากภาพในหน้าจอต่ออ่า
ครับภาพอย่างภาพหน้าจอภาพมันก็เล่าไปเรื่อยฮะ
ห้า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 หายแล้วทีนี้ไม่ได้ห้าห้าให้แล้ว
ครับเสร็จแล้วมันก็บอกว่าอยู่ๆมันก็บอกว่าให้เราไปดูกล่องช่องซ้ายมือขวามือเนี่ยมันจะมีมีอันหนึ่งมันบอกว่าคุณเขา
อ่ะขอขอภาพนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวภาพนี้ไม่น่าจะน่าจะอยู่ในภาพสไลด์ฮะ
ครับผมเดี๋ยวภาพสไลด์ขึ้นโชว์นะฮะรอสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวห้าห้าให้ไม่ใช่ห้าห้าหายนะ
ครับ คือฮะ ครับนี่ภาพภาพอ่าภาพหน้าที่สิบสองหน้าที่สิบสอง
อ่า
ดูหน้าที่ที่สิบสอง
เลขที่สิบสองนะครับอ่าภาพขึ้นโชว์เลยครับผมอ่าต่อเชิญครับท่านนายก
ครับหนึ่งสอง ครับ อ่า เดี๋ยวนะภาพอ่าภาพขึ้นมาแล้วภาพนี้ฮะ
ภาพนี้ไล่เทียภาพเลย
ครับ อืมเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวภาพนี้ภาพนี้สำคัญแล้วเออเดี๋ยวนะเรามันบอกให้ให้เราส่งเงินไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าไง เออทำไมต้องส่งเงินก่อนต้องสามพันหกอ่ะหรือพันแปดใช่ไหม
อืม มันมันจะบอกว่าคุณได้รับเงินกู้สี่หมื่น
อ่า
สี่หมื่นเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันไปขึ้นที่ช่องเนี้ยว่าสามพันหกไปไปไปช่องที่หมายเลขบัญชีมา
เขาบอกคุณต้องโอนเงินเข้าเข้าไปก่อน
ดูดูดูหมายเลขบัญชีหน่อยที่เขาขึ้นหมายเลขบัญชีฮะที่มีหมายเลขบัญชีเขาอะอยู่ในห้าสไลด์อ่ะอ่านี่ครับมันก็ส่ง
อ่า เบอร์บัญชีมาให้
นี่เลยครับบัญชีเงินนะบัญชีเงินมาให้เราโอนเงินเข้าไป
ของธนาคาร เอส ซี บีเนี่ยนะ
ครับ อ่าก่อนก่อนมาถึงจุดนี้นะมันให้เรากู้สี่หมื่นนะครับ
อ่า
แล้วมันบอกว่าเรา
บอกอนุมัติกู้สี่หมื่นผ่าน
ครับเราเนี่ยเนื่องจากเราไม่เคยทำธุรกรรมเงินกันเพื่อเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือมันจึงอนุมัติเงินให้เราเป็น สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาท
อ่า
เสร็จแล้วเอ๊ะไอ้ สามพันหกร้อย บาทเราต้องส่งให้มันเพื่อเชื่อมบัญชีมันข้ออ้างมันฮะ
อืม
ต้องตามไม่ทันนะเพราะแม่พี่น้องตามไม่ทันมันอ้างว่าเราต้องส่ง สามหมื่น สามพันหกร้อยบาท
คือถ้าอนุมัติกู้สี่หมื่นแต่คุณต้องโอนสามพันหก
ครับ อ่าไป
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะคืนให้
อ่ามันบอกอนุมัติมาไว้แล้วสามพันอ่าสี่หมื่นสามพันหกร้อยบาทแล้วแต่คุณต้องโอนสามหมื่นไอ้สามพันหกร้อยบาทคืนให้มาก่อน
เออ ให้มันก่อน ให้บริษัทอาให้ก่อนอ่า
อ่าครับห้าให้เนี่ยแล้วมันก็จะ
มันไม่ให้เราให้มันก่อนนะ
ให้มันก่อนเออมันห้าให้นี่ก็งงอยู่ มันมันเอาไปก่อน
เออ
เสร็จแล้วพอโอนไปเสร็จแล้วฮะแบบอ่าก็ไปดูภาพที่ผมโอนเงินให้นะอ่านี่ผมเล่นด้วยตัวเองเลยไป
อ่าอันนี้ต่อไปอ่า
อ่าอ่าไปไปหน้าที่สิบสองหน้าที่สิบสอง
อ่าห้าห้าให้มาละอ่า
อ่า อ่าหน้าที่สองอ่าห้าให้
มันไม่ให้ดิ
มันให้เราให้
เราให้อยู่ดิอ่าให้
เมื่อกี้ในหน้าที่สิบสองเมื่อกี้นะที่มีภาพเอ่อบุ๊กแบงค์ธนาคารอ่าภาพที่สองเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อ่า อ่าเชิญครับภาพต่ออ่าตอนนี้อ่าห้าห้าหายแล้วทีนี้
อ่าอ่าเนี่ยฮะจะเห็นไหม อ่าเนี่ยผมโอนเงินจากชื่อบัญชีผมไปเลยนายที่อนุมาสวน
จากชื่อบริษัทห้าห้าให้ กลายว่าพยานพิสิทธิ์ให้
ไม่ตอนแรกมันมันมันส่งเลขบัญชีมา
อ่า
ที่ที่ให้ดูเมื่อกี้ส่งเลขบัญชีมาเราก็ไม่เห็นพอไปกดเลขบัญชีไปเป็นชื่อบุคคลนะ
อ่า
ผมก็โทรไปถามว่าเฮ้ยทำไมชื่อบุคคลทำไมไม่เป็นบริษัทมาให้
เป็นชื่อบริษัทอ่า
มันบอกอ๋อเชื่อมเชื่อมแบบนั้นไม่ได้ครับต้องเชื่อมแบบนี้ถึงจะได้
อืม
ก็ไม่เป็นไรเราเล่นตามน้ำเรารู้ว่ามันมันโกงอยู่แล้วแต่เล่นตามน้ำเรา
เราต้องต้องรู้ครับเพื่อต้องการ
เรายอมเสียเงินสามพันหกอยู่แล้วไง
เพื่อรู้ข้อเท็จจริง
อ่าเล่นตามมันไปเขาไม่เป็นไรโอนไปให้
อืม
พอโอนไปให้สักพักนะครับนี่เลยมาเลยพอสักชั่วโมงต่อมาโทรมาบอกว่าต้องมีเออมันก็ไลน์มาบอกฮะว่ามีอะไรต้องผิดปกติแน่ลูกลูกเอ่อระบบล็อกลูกค้าเราก็บอกให้ล็อกได้ยังไงอ่ะแต่แต่นั้นเรารู้อยู่แล้วฮะแต่เราก็บอกล็อกได้ยังไง
อ่า
อ่ามันก็บอกว่า
เริ่มมีเทคนิค
เทคนิคว่าเราส่งเลขบัญชีไม่ครบผมก็บอกไม่ครบได้ไงผมก๊อปหน้าจอผมส่งครบนะ
อ่า
อ่าส่งครบเลยเลขบัญชีผมแบบนี้แบบนี้
อืม
มันก็บอกนู่นบอกนี่ไปผมบอกแล้วมันก็โทรมาคุยทีเนี้ยมันไม่ไลน์มันกลัวผมแอบไลน์ข้อมูลตัวนี้มั้งเพราะทุกข้อมูลผมผมแอบไว้ที่เอาโชว์เนี่ยมันก็บอกว่าอ่าแล้วจะทำไงครับถึงจะปลดล็อกถึงจะได้เอ่อต่อไปมันบอกว่าคุณต้องเสียอีกหมื่นสี่นะ
อ่า อ่า
พออีกหมื่นสี่ผมผมผม
ตกลงมันกู้สี่หมื่นสี่
อ่าผมไม่ผมไม่เล่นละขี้เกียจเล่นละรู้แล้วคืออะไรผมก็ระเบิดลงเลยคราวนี้
แล้วทำไมต้องเสียหมื่นสี่อ่ะ
อ่าก็ใช่ไงบอกว่าสามพันหกไม่พอขออีกหมื่นสี่นี่คือกลโกงหลอกมันไง
อืม มันมันอย่างนี้
ถ้าคนโลภอยากได้เอ้าเสียอีกหมื่นสี่ไงนี่คืออย่าโลภนะที่ที่ผมทำให้ดูอะที่ผมยอมเสียเงินยอมเจ็บตัวเนี่ยก็คืออย่าให้ประชาเอ่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่าโลภเห็นแต่เงินว่าเราอยากเสียสามพันหกก็ต้องเสียอีกหมื่นสี่ก็ยอมเสีย
อืม
เพราะผมมีเป้าหมายผมจะหยุดไอ้พวกนี้แค่นี้ผมต้องการให้มันเกิดความผิดขึ้น
อืม
แล้วผมจะไปแจ้งความ
ครับ
ผมก็เปิดตึกมันเลยผมก็บอกผมเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนประเทศพวกคุณ พวกผมก็ด่าไปนะพวกคุณนี่เร็วจริงนะไปหลอกลวงชาวบ้านแบบนี้
อืม อ่า
ผมบอกผมไม่ทำต่อแล้วคุณเงินตอนแรกผมยังไม่ได้ด่านะผมบอกเอ้ยผมไม่ทำต่อแล้วครับอะไรวะเสียสามพันหกใช่เสียอีกหมื่นสี่อย่างนี้มันไม่ชอบมาพากลนะอะไรเงี้ย
มันเข้าข่าย
เออ
ฉ้อโกงแล้ว
ตอนแรกผมผมผมก็ยังไม่เปิดเผยตัวนะพอผลสุดท้ายผมก็เปิดเผยตัวว่าเอ้ยพวกคุณเนี่ยผมตามพวกคุณมานานแล้วมีชาวบ้านร้องเรียนผมแทบทุกวันเลย
อืม ครับ
ธุรกรรมของพวกคุณเนี่ยอ่าคุณหลอกลวงเงินชัดคุณสามสามพันหกคุณไม่พอคุณไปหลอกเขาอีกคุณหลอกก็หมื่นสี่หมื่นห้าจะเอาอีกถ้าเสียไปหมื่นสี่แล้วมันต้องมีอีกสองหมื่นแน่นอนตามสูตรใช่ไหมเนี่ยเอ้ยพอเสียแล้วจากตามไม่กูอยากได้ตังค์ฉะนั้นต้องหยุดความโลภความคิดว่าจะกู้ได้ง่ายๆแบบนี้ไว้ครับ
อืม ครับ อ่า
ผลสุดท้ายก็ต้องสูญเสียเงินไปสามพันหก
เพราะว่า
พอผมบอกว่าผมเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าว
มันเลยหาหาหายเลย
นะคุณ คุณมาทำแบบนี้ได้ไงมันบอกแล้วไง <laughs> มันถามมันตอบมาแล้วไงเป็นนายกแล้วไงมันไม่กลัว
อ่า
เออผมก็บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็เจอกันเพราะผมผมตามสืบสวนสอบสวนพวกคุณมานานแล้วผมเรื่องนี้ผมพยายามทำ ข่าวในเชิงในเชิงสืบสวนสอบสวนที่ผมจะออกเป็นซีรีส์อีกครั้งหนึ่งนะว่าเราไปทำอะไรมาออกข่าวว่าเราทำอะไรมาเดี๋ยวจะเป็นคลิปอีกครั้งหนึ่งฮะแต่มาเตือนภัยให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรับทราบว่าไอ้บริษัทเวรตะไลทั้งหลายแหล่เหล่านี้มันมีเยอะมากมายแอปขึ้นมากู้เงินไวกู้เงินตรงนู้นตรงนี้มันมีสองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งคือกู้ได้ครับอาจารย์โรจน์
อืม
อันนั้นผมสมัครไปนะ
อ่า
ผมลองสมัครไปยอมเสียดอกเบี้ยดูมันได้จริง
อ่า
อ่าอันนี้โอเคแต่ผม
บางบริษัทใช่ไหม
อ่ะผมหาข้อกฎหมายจะเล่นงานกฎหมายพวกนี้ข้อไหนเพราะว่าสมมติกู้มา สองพันห้าร้อย แต่จ่ายสามพันสองร้อยเนี่ย
อืม
อ่ะอันนี้ผมทดสอบนะฮะแต่ได้แต่โอ้โหถ้า
แต่ยังไง
ถ้าใคร
ดอกเบี้ยก็ต้องตามธนาคารป่ะตามแบงก์ชาติป่ะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ตามเลยก็สิบสิบวันน่ะเสียดอกเบี้ยเจ็ดร้อยมีที่ไหนในโลกอ่ะอ่ากู้สองพันห้าเสียสามพันสองก็เจ็ดร้อยสามพันสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นเสียเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อาจจะแพงกว่า อืม อืม
แต่ผมกำลังไปปรึกษาว่าจะเอาช่องโหว่กฎหมายตัวไหนเล่นงานได้เยอะน่าจะฟอกเงินน่าจะได้ฮะแต่ตรงนั้นผมลองแล้วผมก็ยังมีชาวบ้านมาร้องเรียนผมต่อว่าพอผิดนัดมันโทรไปหาคนโน้นคนนี้ผมก็ลองแจ้งผิดนัดดูจริงๆโทรไปหาคนโน้นที่เราเบอร์ไว้โทรไปหาคนโน้นคนนี้ผมก็เลยโอเคพวกเนี้ยอาอาจจะเข้าข่ายความผิดกรณีฟอกเงินหรือว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันเอาความผิดเนี่ยเดี๋ยวไม่ว่ากันแต่เคสที่สองคือเคสเนี่ยนะไอ้เคสหลอกลวงที่แบบมันหายไปเลยเนี่ย
อืม
คือมาหลอกเอาเงินไปเลยเนี่ยไอ้นั้นยังไม่น่าเจ็บใจใช่ไหมเพราะไม่น้องโดนยังก็โกงโกงมันไปก็ไปว่ากันเป็นคดีมันอาจจะโทรไปละลานคนหนึ่งก็ว่าอาจจะโดนโกงเยอะเหมือนกันอันนั้นก็ไม่ว่ากันไปแต่พอมาเจอเคสเนี่ยน่าตกใจฮะหลอกเอาเงินซ้ำแล้วไปเจอคนโลภทำไงหรือเจอคนที่รู้เท่าไม่ถึงการเฮ้ยมันเสียอีกหมื่นสี่จะได้แล้วเพราะเกิดมีเคสเนี่ยเกิดที่เอ่อที่จังหวัดภาคอีสานนะที่ว่าเสียเงินจนหมดเขาเอาทีละสองหมื่นเดี๋ยวก็จากหมื่นสี่เป็นสองหมื่นสามหมื่นไปเรื่อยไปเรื่อยจนสูญเงินเป็นแสนฮะ
แล้วจริงๆแล้วประเด็นอย่างเงี้ยที่วันนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราเล่นจริงๆก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยผู้ผู้เสียหายหรือผู้ที่โอนเงินไปบางทีก็ต้องฉุกคิดเหมือนกันนะ
ถูกครับแล้วแล้วผมผมบอกเลยนะสุดท้ายผมก็ไปแจ้งความเนี่ยอ่ะซูมซูมหน่อย
ถูกไหม
ครับเพื่อให้เป็นคดีผมจะได้มาเล่าข่าวฟังผมอยากให้มาฟ้องผมพรบคอมพิวเตอร์ผมจะรู้ตามตัวไม่ถูกว่าพวกมึงเป็นใคร ใครอยู่เบื้องหลังพวกมึงแล้วก็วันนี้ผมไปที่วันนี้นะฮะขึ้นภาพนะวันนี้ผมก็เดินทางเสียเวลาทั้งวันนะเพื่อจะสู้เรื่องนี้อยากให้มันกระจ่างเนี่ยผมก็ไป
เออ ก็คือเราไปไปแจ้งความที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมของเทคโนโลยีถูกไหม
อ่าอ่า ครับหรือตำรวจไซเบอร์เนี่ยฮะผมไปอยู่ทั้งวันเหมือนกัน
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาคุยในช่วงสองกัน
อ่ะตัวที่สองนะครับครับว่าเป็นยังไง
นะครับว่าจากการที่เราเข้าพบตำรวจแล้วมันมีรายละเอียดยังไงลงลึกเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่แล้วกลับมาช่วงที่สองกับรายการบอกเล่าเก้าสิบกับทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ